สมหญิง
จ๋า
พอดีมีเพื่อนหลายคนบอกว่ามาอิหร่านรอบนี้อยากให้รีวิวค่าน้ำมัน
อ๋อ
ว่าน้ำมันรถเนี่ย ราคาเท่าไหร่
ได้เลย
ทีนี้เนี่ยเรากำลังจะไปเติมน้ำมัน
อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันนะ
ได้เลยพาไปดูว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ วิธีเติมน้ำมันเติมยังไง ราคาน้ำมันลิตรละเท่าไหร่
พาไปดูการเด้อ
โอเคจ้ะ
ถึงปั๊มน้ำมันแล้ว
อืม
ไปดูกันว่าเติมยังไงปะ
โอเคไปไปโอเค
ปั๊มน้ำมันที่อิหร่านอ่ะไม่มีใครเติมน้ำมันให้
อืม
ก็ต้องเติมน้ำมันเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ก๊าซ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้เราจะเติมเท่าไหร่เนี่ย วันนี้เบรุจะเติมน้ำมัน30 ลิตร
30 ลิตรเพราะว่ารถคันหนึ่งนะสามารถเติมน้ำมันได้30ลิตรในที่ปั๊มน้ำมันคือ
เออ
มีถ้าใช้ก๊าซได้ 1,500 โทมันแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ก๊าซก็เป็น 3,000 โทมัน
อ๋อ สรุปว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเติมน้ำมันทั้งหมด 60 ลิตร แต่แบ่งเติม 2 ครั้ง ครั้งละ 30 ลิตร เพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าเติมน้ำมันเนี่ยเขาให้เติมได้ครั้งละ 30 ลิตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นโอเคเราก็จะต้องเติม 2 รอบ รอบละ 30 ลิตร 2 รอบเป็น 60 ลิตร โอเค เข้าใจ 30 ลิตรแล้ว ทีนี้อยากจะรู้มากเลยว่าเงินที่จ่ายทั้งหมดกี่บาท
ใช่
60 ลิตรนี่มันต้องแพงแน่เลย ตอนนี้ที่ประเทศไทยน้ำมันถ้าเติมรถแบบนี้เนี่ย
ถ้าเป็น 60 ลิตรที่ประเทศไทย 60 ลิตรลิตรละ45
ก็ แก๊สโซฮอล์
บาท60 ลิตรเท่ากับ เกือบ 3,000 บาท
อ่ะสมหญิง
ตอนนี้เราเติมน้ำมันเป็น51 ลิตรเพราะว่าตอนนี้รถเติมแล้ว60 ลิตรไม่ทัน
อ๋อ โอเค
ใช่
ก็คือสรุปวันนี้เราเติม51 ลิตร
51 ลิตรแต่ว่ามูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
รอบแรก30รอบนี้21โอเค
ตอนนี้ทุกคนเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
อืม
51 ลิตร
อืม
รู้ไหมราคาเท่าไหร่ล่ะ
แล้วเท่าไหร่คะ
155,000 โทมัน
เป็นเงินไทยเท่าไหร่คะสมหญิง
อุ้ยประมาณ95 บาท
<laughs> เมื่อกี้เติมน้ำมัน51 ลิตร
ใช่
รวมทั้งหมด95 บาท
95 บาท51 ลิตร
หารดิ ตกลิตรละเท่าไหร่
หารดิ ตกลิตรละเท่าไหร่วะ ก็ลิตรละกับไม่ถึง2 บาทเลย
โอ้โห น้ำขวดนี้ขวดเท่าไหร่
อันนี้ 7,000 โทมัน
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
เป็นเงินไทยเท่ากับ3 บาท
3 บาท
ใช่แต่ปั๊มน้ำมันอะไปเติมน้ำมันนะ
อืม
ลิตรละ 1.25 สตางค์ คิดดูแล้วกันโอ้ยในประเทศเนี้ยน้ำมันอะถูกกว่าน้ำอีก
อืม
สุดยอดนะเว้ย้
โอ ยตายแล้ววันนี้ก็รีวิวค่าน้ำมันให้เพื่อนๆดูแล้วนะ โอเค
เพื่อนๆอยากรู้อะไรอยากรีวิวอะไรก็บอกมาสมหญิงก็จะทำให้
โอเค
แต่ปั๊มน้ำมันเนี่ยทำให้ฉันสับสนมากเลยอะพูดไปเติมน้ำมันที่เมืองไทยอะ51 ลิตรเท่ากับ 2,000 กว่าบาทที่เนี่ย95 บาท
เออ
ตายแล้ว
ตายห่า
โอ้ ยขอตัวก่อน
โอ้ย